ร้ายจริงๆ อ๋อ skin level สิบเออวันที่สี่กุมภาเพื่อนมันกูไม่แน่ใจว่าเข้ามาทีเดียวสองกระบอกหรือกระบอกเดียวมันจะเป็น เอ็ม เค กระบอกใหม่กับ เอ็ม โฟร์ กระบอกใหม่เลเวลสิบ
แบบใหม่เลยฮะ
ใช่ใช่แบบใหม่เลยใช่แต่
โอ้ย
เอ็ม เค สวยมากสวยแบบ สวยแบบต้องมีอ่ะคือสวยจริงมันเป็นอวกาศหน่อยแบบมันจะแนวแบบปืนอวกาศอ่ะ ส่วนส่วน เอ็ม โฟร์ กูว่าแล้วแต่คนชอบอ่ะอาจจะมีคนที่ชอบ เอ็ม โฟร์ เก่ามากกว่า
เขาไม่กะให้เราเก็บเงินเดือนกันบ้างเลยเหรอวะ
กูก็ว่า <laughs> แล้วก็แล้วก็ พอสองกระบอกนี้มาเดี๋ยวมันจะมีมินิคริสต์มาสมาอีกมิจำมินิแดงเมื่อก่อนได้ใช่ปะมันจะเป็นมินิลายน้ำแข็งอีกหนึ่งกระบอกมันจะมาอีก
เออ เออ
แต่ว่าไม่รู้เดือนไหนนะปืนนี้ไม่รู้แต่รู้ที่ที่แน่ๆเนี่ยคือเดือนหน้าเนี่ยมาแน่นอนกุมภาเนี่ย มาหนึ่งหรือมาสองกูไม่รู้แต่มาแน่ๆหนึ่งกระบอก
กูกูถือคติเกมนี้ละถ้ามี skin แล้วกูไม่เอาละกูพอเลย
<laughs>
skin สิบอะก็บอกเดียวเท่านั้นอย่างละหนึ่งเต็มที่ ต้องเป็นปืนที่ใช้ด้วย
ถามว่าจัดไหมแน่นอนครับน้องรอรับชมได้เลยครับเดือนหน้า
อาร์คมีแล้ว แบริลมีแล้ว
จี เค จีซูนสวัสดีครับณัฐชัยสวัสดีครับมันจัด
เอสมีแล้ว เหลือ เอ็ม สี่
พี่แต่เอ็ดผมดวงดีเกินไปวะ
เออใช่
หลังจากนั้นคือไม่มีแล้วอะพี่ไม่มีเลยนะ
<laughs> ไปถือว่าคุ้มแล้วถือว่าคุ้มแล้วเอาจริงถือว่าคุ้มแล้ว
เหงาจัด
ทีเดียวทีเดียว
พูดจริง
เดี๋ยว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 จบ
รู้เรื่อง
ๆเดี๋ยวรู้เรื่องจริง
งานเสาร์อาทิตย์นี้ก่อนเดี๋ยวไอ้กินเหมือนเดิมนะเดี๋ยวกูเปิด
ได้ได้เพื่อน วันไหน
เดี๋ยวปะเดี๋ยวกู จบงานเสาร์อาทิตย์นี้จบงานเสาร์อาทิตย์น่าจะวันจันทร์ใช่ปะกินวันจันทร์จันทร์อังคารช่วงนี้แหละ
ได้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  รับเรื่อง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 
แล้วพี่
เดี๋ยวกู
เปิด
พูดเสียง
เปิด
เหี้ยอะไรวะ
ซะเข้มเลยผมนึกว่าจะไปเปิดคนพี่
แบบว่า ไม่ใช่โอ้โหเหี้ย
<laughs>
ผมมาตกใจดิพี่เสียงพี่อย่างเข้มเลย
เราไม่ใช่ เหี้ย กูกลายเป็นคนอย่างนั้นไปแล้วในสายตามึง
<laughs>
แย่ละ
ใช่ไหมพี่บอยก็คิด
ต้องลบภาพจำก่อน
เอะอะเปิดคน
เหี้ยเราโหดจัด
แต่กูคิดอย่างนั้นนะ
อ้าว
เปิดแบบอีกเปิดหนึ่งอะแต่เป็นอีกเปิดหนึ่งอะ
เดี๋ยวเฮ้ย
<laughs>
เปิดขวดงี้เหรอ
ไม่ใช่ก็เปิดคนนั่นแหละ
เดี๋ยวเปิดคน
ไอเฮียโตอยู่เซเว่นเอาอะไรไหมกูฝากซีวิตขวดหนึ่งเพื่อน
ก็มันเสือกพูดหลังจบสิบประโยคนี้
เอาวะ
แม่ง
ผม
เฮ้ยเยอะมากเลยนะเพื่อน
ลงไหนดีกว่า
โอ้โหชิบหายแล้วว่ะ
เยอะแบบเยอะเลยอ่ะ
กูตามไปกินกูตามไปกินดีกว่าเผื่อกูรอด
พี่
กูได้เอเค
กล้าตาย
ตายจริงผมตายจริงตายจริง
กูช่วยเอง
มันอยู่ตึกไอเนี้ยสูงสูงไอ้กิน
สามชั้นใช่ปะ
ใช่
ลบก่อน
ล้มชั้นสองล้ม
You okay cigarette
เดี๋ยวเอาโอเค
โอเคเกนจานะ
ติงติงติง
<laughs>
ไอ้สัตว์ไอ้บ้านเราร้อยตัวนึงกล้า
พี่ผมทำอะไรไม่ได้เลย
มันอยู่ไหนกินออกมาละ
ผมรอให้มันเข้าบ้านผมมาก่อน
บ้านติ๊กฟ้าแล้วก็บ้านเราร้อยเพื่อน บ้านติ๊กฟ้าอยู่ชั้นหนึ่ง
เย็นนะเพื่อนเพื่อน
โอ้ไม่มีหมวกว่ะมากูช่วยกล้า โอเค
หาดมันยังหามุมยิงผมได้อีกเหรอ อัดเนียน
อีเจ้า จี ดี อาร์
ไม่ไหว พี่บ้านเต็มเลยนะ
เฮ้ยกูไปช่วยกล้าได้เหรอเนี่ย
ไปขวาหน้าหลัง
ไปช่วยกล้าได้ไปช่วยกล้าได้มาตีเอง กูกำลังวิ่งไปเพื่อน กูมาด้วยกูมาด้วยบอย
ผมไม่มียาเลยว่ะ
ไม่มีเหมือนกันไม่มีอะไรเลยในตัว
ไอ้กินบ้านซ้ายซ้ายมือมีกิน
โอเคชั้นสองเหรอ
เออมีนะซ้ายมือมีนะ
ชั้นสอง ใช่ชั้นสอง
โอเคโอเคแทนบ้านเราเราเรามาปิดบ้านซ้ายเพื่อนดีกว่าเพื่อน
อ่ะมาเดี๋ยวเลย
หาตัวมันก่อนนะ
ขอบคุณครับ
ชั้นสองเพื่อนชั้นสอง
หน้าต่างชั้นบนหน้าต่างชั้นบน
เดี๋ยวผมไปเดินด้วยพี่ผมไปเดินด้วย
แทนเจอแทนเจอนะ ล้มเพื่อนสวย
เฮ้ย
ไอ้
ข้างหน้ามา
เหี้ย
หน้ามาพี่บอย
โอ้ยจ้า
ตายตายตาย
หมดปะ
มีกี้ปะมีกี้นะมีกี้นะ
มีอีกตี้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 
พี่บอยมา
ตกใจโอเค
ได้ยินเสียงปะ
ไม่ใช่ตัวนี้ที่ยิงอ่ะไม่ใช่ตัวนี้ที่ยิง
ยังเงียบอยู่
ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเนี้ย
เหี้ยเอาเรื่องจัด
พี่จะเอาปืนอะไรปะพี่บอย
จังหวะเราวิ่งเข้าชาร์จอะโคตรตึงอะ
ไม่พี่พี่แค่เก็บกระสุนพี่พอละ
ใช่เรามันของจริงอยู่แล้วเพื่อน
กระสุนมีเปล่า
กระสุนมีพี่
มียาน้ำปะ
มี ยาน้ำพี่
โอเคครับ
ดอก
เฮ้ยนี่ไง
ไม่เอาเหรอโอเค
สองชั้นหลังเราแทนกูมิเนต
อ่ะ
แต่พี่พี่โลมาพี่
มาเลย
เฮ้ยแทนห้องน้ำห้องน้ำเพื่อน
ไปดูก่อนนะเพราะตรงนี้รู้ป่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรผมก็ลง
เจ็บเนตเจ็บเนตเจ็บเนตนะเอาปะ
โอเคพี่เอาป่ะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านมาดิมาดิ
แฟดไปแล้ว
ครับ
เอาหนึ่งโหว่ะ
เฮ้ยมาล้มมาล้มมาล้ม
พี่
ชั้นสองเจ็บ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 
ตาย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 
สวย
บนบ้านกูเหรอล้มมาเหรอ
ยานลูก
ไม่เป็นไรพี่บอยเรา
อ่าใช่บนบ้านตาย
แล้วก็บ้านส้มนี้บ้านส้มนี้ติ๊กฟ้ากู
ดูโอจัดพี่ อาจกันชุบรัวๆอ่ะพี่
ยากูหมดแล้ว
อ่าเดี๋ยวผม drop ให้พี่ผม drop ให้
เฮ้ยแทน
ชัวร์ป่ะกิน
ฟังมันนะเฮียห้องน้ำตัวหนึ่ง
drop ให้พี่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 บอยหลังพี่พี่บอยตรงนี้เลยตรงนี้เลยมันกระโดดมาผมแล้ว
โอเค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 
ช่วยด้วยช่วยด้วย
หาอยู่โอ้ยยังไม่ได้ว่ะหมดมุมว่ะ
โอ้มันเด็กเฮียจัดเลย
เชี่ยไม่มีมุมเว้ย
ไม่เอาก่อน
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮียรู้
เฮ้ยเดี๋ยวอีก หลังบ้าน
โหโคตรเหี้ย
โอ
สวยแท้น
โอ้โหแล้วแม่งคนเดียว
นี่นี่ตรงนี้ตัวหนึ่งมาร์คเขียว
นั้นเลยพี่ดันอุ้ยแรง
โอ้โหเฮียไม่ตายสัส
เดียวว่ะ
เฮ้ย
โอ้โหมันเอาละมด
อืม
ยังอยู่อยู่กินในรู นักขับผมล่าวันนะเว้ยเมื่อกี้ รอลิสเลยนะมึง
ท่อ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 
โอเค
ในท่อเกม
ได้ยินละ
มึงดูมึงดูฟอร์มูล่าวันกันปะเนี่ย
รู้จักเลย
เออ
มีแฟลชปะวะ
ไม่มีพี่ตัวผมไม่มีนะ
แป๊บนึงนะมีคนทักกูมา
เก็บบูชิปกัน ศพไอแทนอยู่นี่เหรอวะโหเฮียบูชิปเก็บยากจัด
อ๋อโอเคมันคุยกันเองพวกสวัสดิ์ เดี๋ยวกูชิปกำแพง ด้านขวาที่เก็บยากที่สุด ต้องฆ่ามัน
เนี่ยแฟด
เหี้ยโคตรเอาอะ โคตรเอาอะ
ไปแล้ววะ
มีรถอยู่กลางเมืองสามารถขับไปชุบตรงนี้ได้เลย
Yes.
ถ้าใจถึง
เฮียโชว์ปืนด้วย เดี๋ยวหลุดปะเนี่ย
กูออกเลยดีกว่ากูว่ากูว่าไม่ไปชุบโบสถ์ไม่คุ้มหรอกไม่มีตี้หนึ่งท้ายเมือง
ชี้เอ้ย
เอาว่ะ
blue zone แบบนี้คืออะไรอะ red zone แบบเนี้ย
เออมันคือ red zone ใหม่เพื่อน red zone ที่เป็น
ปรับของไง
blue zone
red zone แบบเป็น blue zone ก็คือโดนหมดอะดิทั้งวงอะ
ใช่แล้วคือกูกูยังไม่เห็นหน้าตามันว่ะเพื่อนกูกูไม่รู้มันเป็นยังไงอ่ะกูรู้แค่ว่ามันคือ
มันจะเป็นเหมือน
patch ใหม่อ่ะ
มันจะเป็นเหมือนที่พี่ยิงยิงบูตูนไปอะ แต่จุดจุดตรงกลาง
สมมติถ้ามันตกลงมามันจะเป็น blue zone เงี้ยเหรอ
อ๋อ get แล้วก็คือจะเป็นจุดจุด
จุดตรงกลางมันจะเป็น item อะ งงปะมันจะเป็นแท่งที่เราเก็บของ
อ่าอ่าอ่า นี่แต่ยังไม่นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะยังไม่เห็นหน้าตามัน
เออ ไม่เคยเห็นวะ
แพงไปซีวิกตังค์ไม่ถึงกูบอกเอาซีวิตขวดหนึ่งไม่ซีวิกเพื่อน เหี้ย
ซื้อรถใหม่อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ อยู่เซเว่นเอาอะไรกูบอกเอาเอาวิตามินซีซีวิตขวดหนึ่ง
ซื้อนี่ดีกินไอ้นี่เหลือล้านเดียวแล้วน่ะเทสลา มึงขายรถมึงแล้วก็ซื้อเทสลาได้สี่คันอ่ะซื้อให้กูคนละคัน
ไอ้เหี้ย
ถ้ามึงทำอย่างนั้นให้กูกูพูดกูสัญญาเลยว่ากูจะแบบยกมึงขึ้นขึ้นหัวเลยเป็นเพื่อนที่ดีต่อมึงไม่พูดจาหยาบคายกับมึงเลยสองเดือน
เออไม่เป็นไรกูอยากโดนด่าไม่โดนด่าแล้วไม่มีความสุขกูไม่ทำละ
ให้แค่สองเดือนพอ
เออกูไม่ทำละ
เออเดี๋ยวกูด่ายันโคตรเลยสัตว์
เออเออได้ด่าไปเลยเต็มที่
รับบทผู้โดนกระทำ
เออ
กูมีความสุขที่โดนโดนด่าโดนด่าเว้ยมีความสุขเอาเลย
ที่กูไปดูแล้วแบบว่า ดูคลิปไอ้กีแล้วแบบคอมเมนต์เขาแบบว่า เขาเข้าใจว่ากูเป็นคนแบบชอบด่าไอ้กีนเป็นคนปากร้ายใจดีอะไรเงี้ย แต่แบบไอ้เหี้ยทุกคนไม่ได้เห็นมุมที่กูเห็นไหมมันคือมุมที่แบบไอ้เหี้ยนี่มันทำตัวน่าด่าจริงมันอยากโดนด่า เนี่ย
กูไปรอจุดฟาร์ม
มันไม่ใช่ความผิดของคนที่ด่านะเว้ยมันเป็นความผิดของคนที่แบบเฮ้ยมึงเลือกทำตัวน่าด่าดิอะไรเงี้ยเข้าใจปะ มันมันต้องมันต้องดูที่ตัวเองด้วยเว้ย
รักนะเต็ง
เลิกทำตัวให้ด่าซิอย่างเงี้ยใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเราเราเราไปลงท่อตรงนั้นนะ
ทำอ่าอ่าเดี๋ยวกูมาดูให้ว่ามีคนไหม
ไปไปรอเลย
โนพีเพิลโนพีเพิล
มายัง
เฮ้ย
อ่ะมันต้องยิงอ่ะเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ เดี๋ยวกูรอ
ถ้าคนจะเข้ามาเข้ายังไงพี่ตอนโดดอะ
เฮ้ย ใช่ปะ
รถร้อยเหรอรถถังเหรอ
เสียงรถอะมึงได้มึงได้ยินปะเหมือนเสียงรถอะได้ยินฮะ
ใช่เหมือน
เออมันคือเสียงอะไรวะ
เหมือน มันเล็งไม่อยู่อ่ะ
ไหนไม่มี ยังไม่เห็นใครเลย
เล็งไม่อยู่
เดี๋ยวกูรอพวกมึงตรงนี้แหละ
เวทแจ้งเตือนละ โดนเล็ง
เห็นแจ็คเธอด้วยเหรอ
เย็ดเค ไอ้นี่ติดใจนะถ้าจำมาได้เนี่ย
ฮะ มีที่มีคนฟาร์มมาเพื่อน
เดี๋ยวโดดให้พี่เดี๋ยวโดดให้เดี๋ยวโดดนะฮะ
เออมีคนฟาร์มประตูห้องน้ำเปิด
เราจะไปลงตรงนู้นเลยฮะตรง
อ้าว
แต่เหมือนตัวไม่อยู่แล้วอะไม่เจอใครเลยอะ
mark อะ
มันต้องมันต้องหาปืนก่อนนะน่าจะถ้าเกิดมันมีของเหลืออยู่ก็ฟาร์มได้ปะ
มันมันมันเหลืออยู่แล้วของมันเยอะมากตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
โดดมาตรงนี้ก่อนเออของมันเยอะมากในหลุมอะเพื่อนมันฟาร์มแบบหลุมนึงมันมันฟาร์มได้แบบสามคนอะอิ่มๆอะ
มันฟาร์มไปแล้วแปลว่ามันเข้ามาฟาร์มสองเพราะว่าตรงนี้เหลือฟาร์มได้แค่คนเดียว
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีรูอะไรด้วยวะไอ้กินกูเพิ่งเคยเห็นนี่
เออมันคือรูของตรงกลางเพื่อนของเยอะตรงนั้นอะ
รูของใหญ่อะรูของใหญ่อะ
อ๋อเดี๋ยวลอง งั้นงั้นเดี๋ยวลงตรงกลางเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไป cover
แต่ปกติรูของใหญ่มันเอาอยู่แล้วไงไอ้แทน
แต่มันน่าจะเหลืออะไรบ้างเว้ย
คือคนคนลงอยู่แล้วนะลงเป็นเป็นประจำนี้หรอ
ต่อให้เก็บอะ
เออ เดี๋ยวแล้วกูมา
อันนี้คือยังไงวะกินมันลงโดดโดดลงได้เลยปะ
เนี่ยฟาร์มฟาร์มไปแล้ว
เออ
เป็นไง
เฮ้ยแต่มันไม่เปิดอ๋อมันเปิดนี่หว่าไม่เหลืออะไรละ
อ่า
หลุมตรงกลางแต่มีมีมีพวกปืนเหลือแล้ววิ่งฟาร์มในหลุมก่อนก็ได้เพื่อนเพราะว่า
แต่แบบนี้
มันมันต้องเหลือของในหลุมอยู่แล้วเดี๋ยวกูไปเล่นมาข้างบนฟาร์มก่อนเลย
ได้สิ ได้เลยได้เลย
โอ้โหมันเอาสะอาดเลยว่ะยันบ้านนี้เลยไอ้กิน
เหรอ
เออ แม่บ้านแอปไหนเนี่ย กินจัด
เฮ้ยแต่ตรงนี้พอมี เอ เค มีอะไรเหลืออยู่บ้างนะ โหเฮียแต่ของก็
เออเดี๋ยวแวะ
โอเ
น้อยว่ะ
โกดัง
ค
ของน้อยว่ะไปกูพาไปฟาร์มที่อื่นดีกว่า
แอมมาเด้
โอเค
ปะ
โอเคโอเคโอเค
<laughs>
โอเค
นะคะ
มันคือดาวเทียมตกครับแล้วก็มีของให้เปิดตามดาวเทียมมีของเหมือนกันอ่าเสื้อกำแพงขายได้ยังครับพี่แทน
เจอ แป๊บหนึ่ง่
เอ อสั่งผลิตไปแล้วรอก่อน
ตามนั้นครับ
คิดว่าคิดว่ามันคิดว่ามันมันภายในเดือนนี้แหละ
เออ
คือสั่งผลิตไปอะมันสิบห้าวันอะ
ปอยชาไทยโอลลี่วันนี้ครับ
ผมใส่เมื่อไหร่ก็ถือว่าได้ขายละ
อ่าถ้าบอยใส่อะคือได้ขายละ
เออถ้าผมใส่อะ เพราะว่าของผมไซส์ใหญ่
เฮ้ยรถขับมา ตรงนี้เอารถติ๊กฟ้าติ๊กฟ้าจอดรถ
อ่ะ
หนึ่งสอง
สวย คม
โอ้
ผม
ชิต
ดาวเล่นดีเล่นดี
สองพัน
ผม
แม่งมึงรู้ปะ
ตรงไหนตรงไหน
เอ่อเข้าบ้านนี้แม่งเปลี่ยนเป็นรถลัมโบอ่ะจบเลยอ่ะที่หลังคาโคตรเล็ก
Too bad to me here we go
มองยากจัดหลังคา
ไปยังอ่ะ
ไม่รู้ว่ะล่าสุดอยู่ในบ้านนั้นอะ
ฟ้องไอ้ก้าเลยไอ้ก้าไอ้กีมัน spoil สินค้าหมดเลย
อะไรพี่
ไอ้กีมัน spoil สินค้าเราหมดเลย
มันโชว์ลายโชว์รูปครบเลยใช่
ปะเนี่ย
มันโชว์หมดเลยใช่มันใส่มานั่งเปิดเอาดวงอะไรของแม่งก็ไม่รู้
เอ้า
โชว์ทุกอย่าง
โชว์ทุก
มี
พี่เห็น
อย่าง
คนตรงนี้ด้วย
อวดไปหมด
โอ้โห
โคตรเด็กเห่อ ไปพากูไปยิงคน
เอาไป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 
ไปแล้ว อยากยิงคนว่ะ
ไป
เพราะว่าตอนนี้คือของ หงำเหงือกละ
ไม่เจอคนเหรอปะในบ้านอะใช่ปะ
กูยังไม่มีหมวก
เรานี่ไหมเราจะต้องไปยิงเติมของดีกว่าเพราะว่าฟาร์มไม่น่า work ว่ะฟาร์ม
เออ
เออ
ช้า
ใช่ใช่ใช่
ไป
แล้วบอยมีรถปะน่ะ
มีคนเติมของ
ฟาร์มช้าไปฟาร์มช้าไป ให้คนฟาร์มดีกว่า
ไม่มีไม่มีกูขาด ขอ scope เล็กกับหมวกเก็บมาเผื่อหน่อยดิ
โอ้โห ยังไม่หมายถึงว่ายังไม่ได้ลงไปฟาร์มเลยเพื่อนกูอะ
พายุ
แน่หยุดก่อนอย่าเพิ่งข้าม ตอนนี้ใช้โค้ด EZQSALT รับส่วนลดสูงสุด สามร้อย บาท ใช้ได้ หนึ่ง บัญชีต่อ หนึ่ง ครั้ง บอกเลยห้ามพลาด ไป ไปดูกันต่อ
ทุกคนก็รับรู้เสียหายไปเท่าไหร่กับคำว่าของจะต้องมี โอ้ เหี้ยเจ็บจี๊ด พี่หมดกับเกมนี้ไปเท่าไหร่ อ่ะขาย สปอนเซอร์ก็ไม่มีเจ็บตัวมาตลอด
แปดแสนกว่าบาทแปดแสนกว่าบาทครับ
แต่ยังไงล่ะ วันนี้ Over Top Up สปอนเซอร์ร้านเติมเกมเข้ามาหาผมแล้ว และผมบอกเลยแค่นี้แหละ เมื่อก่อนนะ เติมเสียตังค์กันเท่าไหร่ เล่นเกม PUBG PC เกมหมาหมา วันนี้ Over Top Up เข้ามาช่วยเราแล้ว บอกเลยใครอยากเติม PUBG PC ราคาดีราคาถูก เข้าไปที่ Over Top Up และหลังจากนี้กรีนาเกลือคลิปจะได้เห็นกันอีกมากมาย เสียตังค์กันเท่าไหร่ ผมพร้อมเสีย Over Top Up ช่วยผมแล้วอ่ะทิ้งท้ายนี้ใต้ description เข้าไป เขาไม่ได้มีแค่ PUBG PC มีอีกเพียบไปอยากคุ้ม Over Top Up เท่านั้น
อาวุธพร้อมสร้างขึ้นออกอาวุธออกอาวุธ
เฮียมันไปดิ
พี่ไม่เปลี่ยนรถเหรอ
เจอช่องเก้าการ์ตูน
รวมพลังเป็นหนึ่งออกใจเป็นร้อย
ตรงนี้ก็มีปืนนี่ว่า
อากุมอนวาร์ปชิกะดะ เฮ้ย ตึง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 
มึงละมึงเล่นจังวะวันเนี้ย มึงอารมณ์ดีอะไรคือไงมึงนอนเยอะไอดีเกมขายออกหรือยังไง
ตึง มันขายได้อยู่แล้วดีเกมมันขายได้อยู่แล้ว
มันมีเรื่องอะไรนะทำให้มึงทำให้มึงอารมณ์ดีในวันนี้
ตึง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 
เฮ้ย
นี่ไอไอคนนี้มันคือที่มันใช้อาร์คยิงพวกมึงนี่มันฆ่าตัวตายทำไมวะเห็นปะ
ไหนอ่ะ
ในในหลุมมันเมื่อกี้ตายไปแล้ว
ไม่เห็น
มันจะออกมันจะออก
ลาลาบาบาบาอะไรเนี่ยน่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่หรอ
เออ งง
คนที่ยิงในเมืองไง
เออไอตัว L A L A L A อะไรชื่อมันอะ
แล้วมึงไปจำชื่อเขาได้ไงวะมึงเป็นคนขี้แค้นนี่หว่าเด็กขี้แค้นนี่
ตายตัว ธรรมดาคนเราก็ต้องมีจำกันบ้าง
ไอ้รถเราต้องจอดไหนวะรถเราอะ
จอดหน้าร้าน
จอดข้างหน้าเลยเหรอ
นี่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 เดี๋ยวเรารอเอา airdrop ดีกว่า
ตรงไหน
มีเหรออ๋อนี่ไงเนี่ยมันเป็นโซนสีแดงนี่ใช่ปะ
นี่ไง เออ
เฮ้ยมอไซค์ปะ
เป็นโซนแดง
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง
เอ้ยใช่
ไอ้มอเตอร์ไซค์จริง เอาเลยเอาเลยไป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 
ตายแล้ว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 เก็บไปไปเก็บของเพื่อนความยาก
อุ้ย
เฮียมอไซค์แค่ขับผ่านก็ไปเลยอ่ะ
อ่าของจริงของพวกเราพี่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกินโผล่มาให้กูตบหัวทีหนึ่งเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> ไหนอยู่ไหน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  มอไซค์อยู่นี่แต่ของอยู่ไหนของอยู่นี่วิ่งไปก่อนนะ เฮียกูต้องเล่นปืนเอง
พี่ไปเอา airdrop ละ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง drop มาแล้วเนี่ย
พี่มัน drop มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยมันคืออะไรวะน่ะ
อู้ม
แต่ว่าขอดู blue zone อันใหม่ดิดิ
นี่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 ติ๊กฟ้าเห็นปะ
ไหนวะ
ติ๊กฟ้าติ๊กฟ้านั่นน่ะตามวงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้าขับไปไหนเนี่ยฮัลโหล
ไหนดับอ๋อ
โทษโทษพี่
มีคนอยู่บ้านนี้นะ
พี่มีคุณใกล้นะ
อ่ะ
อ๋อเออว่ะ
มีคนอยู่บ้านนี้เต็มที่นะ
ไอ้ เหี้ยแล้วมันลงปัญญาอ่อนอย่างนี้ใครจะโดนแล้วกูถามหน่อยดิ อุ้ยแต่มัน
โอ้ไอ้เหี้ยมึงยิงกันได้ยังไงปืนดีชิบหายไปริวเนี่ย
มันล้อมรอบอยู่นะก้า
มันเท่นะพี่
เหี้ยโคตรดีดอ่ะ
เอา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 
ไหนอันนี้คือ airdrop เหรอ
ไอ้ดอกอยู่ตรงกลางเพื่อน
เฮ้ยก้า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 
อะไรพี่
เฮ้ยไต่วงเฮ้ยเฮ้ย
ก้า โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยแรงแรงเกินเฮ้ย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 
อ๋อมันต้องไปเอาดิเหรออันใหญ่นี่หว่า
ต้อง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 รอ blue zone หมดก่อนต้องรอ blue zone หมดก่อน
อ๋อต้องรอบูโซนหมดก่อน
โอ้แล้วกูไม่ได้ดูเย้ยกูตายเล
<laughs>
ชุบได้เพื่อนชุบได้ชุบได้
ย
ชุบได้ชุบได้เด็กแถวบ้านกูเคยชุบนะ
นี่ไงอันนี้ก็ใช่เนี่ย
ตกมาดูเลยดิ ต้องเอาอันใหญ่ไม่ใช่หรออันนี้มันไม่มี
ไม่มีหรอแล้วดูอันใหญ่ดิ มันมันอ๋อนี่เหรอชุดนี่เหรอที่ที่บอกอ่ะ
โอ้เออนี่แหละอันนี้แหละ อุ้ยคูณสิบห้าพี่คูณสิบห้า
มีอันอื่นปะ หมวกสามอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้เอามา
มีอยู่ที่กู
กินเลย
กูมีของซ่อมอ่ะไอ้กินมึงเอาหมวกสองไป เพราะว่าหมวกแตกมึงซ่อมไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs> ได้ เฮ้ยเหี้ยชุดอวกาศเหรอคือยังไงใส่ชุดนี้แล้วจะไม่โดน
ถูกปะล่ะ
blue zone เหรอหรือยังไง
จะไม่โดนอากาศหนาวไม่รู้อากาศหนาวคือยังไง blue zone มาตอนพายุลงมั้ง
เออไอบ้านบ้านติ๊กกูตี้หนึ่งนะติ๊กสามอะใกล้ๆเราอะ
เขาบอกว่าลงไปเอาอแบบนี้ใครจะโดน โดนให้แล้วครับ
เอ้ยโอ้โหยางแตก
เฮ้ยพี่ขวา
ใช่ใช่ติ๊กติ๊กติ๊กฟ้าตีหนึ่งตีหนึ่ง
อ๋อเขาบอกว่าอันที่ไม่พังน่าจะเก็บได้หมด
เต็มเหนียวเลย
เดี๋ยวขอนั่งหลังตรงแป๊บ
เดี๋ยวเอาวะปิดแชมป์เหรอ
อืมนั่งหลังตรงก่อนเอาจริงอ่ะ
หนึ่งทุ่มแล้วโอ้ยทุกคนครับตอนนี้ผมประกาศเปิดตัวสปอนใหม่
กูนั่งหลังตรงด้วย
ผมนั่งหลังตรงเหมือน
Holysai
นั่ง
กัน
แล้วนะ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับช่วยไปคอมเมนต์ในเพจ
แบบว่านั่งนั่งตัวไหลไงแบบว่าเล่นเล่นชิล นี่นั่งหลัง
เชี่ยแต่กูปวดหลังอะดิ
ผมว่ายินดีต้อนรับ
หลังตรงกูอะ
ยินดีต้อนรับครับเขาอ่า Holysai อะไรอย่างเงี้ยสักหน่อยนะ
คือกูเพิ่งรู้นะมีคนบอกว่านั่งหลังตรงคือมันดีใช่ป่ะทำให้เราไม่แต่ว่าถ้านั่งหลังตรงนานก็คือปวดหลังเหมือนกันเขาบอก
ยังไงขอคนละคนขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะฮะให้เขาแบบว่า enjoy หน่อย ต้อนรับสปอนเซอร์ใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบหก
อ่านั่งตรงเลย
นะฮะในช่อง EZQ เฮ้ยหมู่บ้านหน้ากู
แล้วมันดียังไงวะ
วิ่งวิ่งออกมาโล่งๆเลยอ่ะเห็นปะใครใครพร้อมยิงปะแทน
วิ่งก่อนวิ่ง
พร้อม
กูพร้อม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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนแล้วก็อยู่ในบ้าน
ได้จัดให้ อ่าระเบียงระเบียง
ตัวสองเมตร สองตัวได้ในบ้าน
ในบ้านเข้าหัวไปตัวหนึ่งเจ็บมากร้องโอ๊ต
ตามไปแล้ว
อ๋อโอ้ยเหรอ
เหลืออีกสองเหลืออีกสามตัวในบ้านนะชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองสองตัว
ใช่ร้องโอ๊ต อ่า
ถ้ามีคนขับชิดกูค้ำให้ได้น็อกได้สอง
กูเล็งได้ ชั้นสองนั่นหน้าต่างนี้สีฟ้า
เฮีย
ลงไปลงไปไปได้ไม่ได้หน่อย
มันรวยด้วยกินไอ้เฮียมันมี skin ครบเลย เอ้ยเจ็บตัวหนึ่ง น้องหนึ่ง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 
สวยสวยสวยกำลัง
สวยสวยสวย
น้องหนึ่งอีกตัวหนึ่งเจ็บ
วิ่งกำลัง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 วิ่ง
เย็ดเย็ดมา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 
ตัวหนึ่งเจ็บชั้นสองชั้นสองมันจะคาน
เออเออกูวิ่งกูวิ่ง
กล้าเอากล้าเอา
เข้าห้องเล็ก
ไอ้สวยก้าวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตัวแรงแรงนึงอ่ะ
มันจะคานเข้าห้องเล็กมันจะคานเข้าห้องเล็ก ข้างล่างข้างล่างน้องยังกล้าไม่ได้เปิดไมค์กล้า
มากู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 มา
ไม่รู้เลยพี่ผมไม่รู้เลยผมโลกอยู่ตรงนั้น
ชั้นสองมันชุบกันอยู่มันชุบกันแล้ว
กูระเบิดบูโซนไปชั้นสอง
มากูกูกูอยากลองปืนกูอยากลองปืนมามา
ระเบิดไปชั้นสองลูกหนึ่งนะอย่าเพิ่งเข้านะ
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
ไม่โดนเนตไม่โดนเนตน่าจะอยู่ห้องลึกมั้ง
ห้องเล็กเหรอ
คิดว่าคิดว่า
ห้องเล็กนี่ปลาไม่เข้าแต่แม่งแบบ
ไป
เฮ้ย
จะออกมันจะ
ข้างนอก
เฮ้ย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 
ออกมันจะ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 ออกมัน
ข้างนอกข้างนอกใต้เนิน
เดินตามหน้า
จะออกมันจะออก
ใต้เนินใต้เนิน
กูเออเดินตามหน้ากูเดินตามหน้ากู เจ็บไอ้เหี้ย ตาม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 เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยมันอะไรวะน่ะ
สวย
เจ็บปืนโคตรดีเลยสัส
เฮ้ยทับ
ตอนไหนวะ
กระสุนกูหมดเลยอะไรวะเมื่อกี้ อ๋อถ้าใส่ชุดนี้เดินเข้าไปในบูโซนอ่ะมันจะมันจะไม่เลือดลดว่ะ
จริงป่ะพี่
เออมันมีเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสามเนี่ยเลือดมันอ่ะตอนเนี้ย
เหมือนเป็นกระเป๋าบูโซนอย่างเงี้ยหรอแต่เป็นชุด
เออ feel นั้น feel นั้นเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าเกาะเกาะกูเนี่ยมันมัน
อืม
เออมันเป็นเกาะเอาง่ายๆมันเป็นเกาะเลยอะ
มันมีนี่ปะวะจุกปืนอะ
หน้าปืนเหรอน่าจะมีนะกล่องข้างบนเต็มเลยเพื่อนลองไปดูเลย เฮ้ยไอ้นี่ไอตัวแรกอ่ะเพื่อนจำได้ป่ะแทนที่เรายิงกันข้างนอกอ่ะ
เนี่ยมันรวยจัดอะพี่ดูดิ
รวยดิมันไอ้นี่รถมันแต่งเต็มอ่ะ
ทำไมไม่รีแม็กอ๋อลืมครับ
มันแม็กลาเรนหรือพอร์ตวะกะ
มันแม็ก
นี่แทนหน้าปืนอยู่นี่เพื่อน
แม็กเลยพี่แม็กเลยโอ้โห
ไอ้เหี้ยแล้วกูเล่นปืนไอ้แบริลนี่แบบไม่มีหน้าปืน
อุ้ย ขนาดไม่มีแล้วพี่
เออข้างหลังไม่มี
ผมผมชนตัวเอง
ถ้ามีนะบอกเลยตอน
เฮ้ยมันมีรถมาเหรอ มันมีคนมาปะ ใครอ่ะ
เฮ้ยขวาล่างตรงไมต้าใครยิงอ่ะ
เออ
มันมัน
เอ้ยนี่นี่
เออสวย
นี่
what
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยไอ้ก้ากู
เฮ้ย
โอ้ย
โดน
อะไรอ่ะ
ยืนยิงอยู่แม่งสวนเข้าหัวเลยเชี่ย ไอ้ข้างล่างแหละยิงขึ้นมา ใส่ทำตัวหน้าอร่อยเกินไปพี่ก็จัดให้
ตรงติ๊กเหลืองอะเหรอเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่เกิด
สมมติว่ากูมีคน
เฮ้ยใกล้พี่ ใกล้พี่กินมีตัวนึง
ยังอยู่นะก้ายังอยู่
ไอ้จีนมาได้ปะ
ล้มแล้ว เฮ้ยมีตัวนึง
ตาย
ตาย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 
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตายเลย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 
ตายตาย
ส่วนไอ้ที่ม้ามีสโมองสีชมพูอยู่
เจ็บต้นไม้เจ็บต้นไม้เจ็บ
อ่ามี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 
สองตัวติ๊กฟ้าติ๊กฟ้าติ๊กฟ้ามีสองตัว
วิ่งขึ้นกล้าวิ่งขึ้น
เจ็บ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 ตัวนึงสวย
มาเหลืองเต็มเลย
เจ็บอีกตัวนึงติ๊กฟ้าเจ็บ
สองตัว
นอนอยู่นอนอยู่ตรงนี้
วิ่ง
อ่ะ
เอ๊ะมันซักกันเองว่ะอ๋อใช่บอย
อยู่หลังหลังหินหลังหินกิน
โดนสวย
อีกตัวหนึ่งมีสองตัวนะหลังหินนั่นน่ะ
กูเห็นกูเห็น
ความยาวไปนึง
โอ้โหร้านไม่ทัน เฮ้ยมันนอนอยู่พี่มันนอนอยู่
ต้องรถคนหนึ่งรถคนหนึ่งรถคนหนึ่ง
หลังต้นไม้นี่หลังต้นไม้นี่
เห็นละ อุ้ย
มากอ่ะ
มุมปิดว่ะ
ไอ้เหี้ยพีเอสอยู่นี่ที่หนึ่ง อยู่นี่ที่หนึ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนตรงมาร์คกู
ผมโดนผมโดนอีกตี้ยิง
กูกูโดนด้วย
อะไรพี่
โอเคอันนี้คือหมดหรือว่าไง
โอเคตรงตรงรถตาย หมดแล้วหมดแล้วที่นี่หมดแล้วเหลือที่ข้างบนที่ยิงลงมา
เฮ้ยมีคนยิงกูไม่หยุดเลยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างบนยิงมาข้างบนยิงมาเอ้ยเราต้องเดินขึ้นลายก้านะเว้ยต้องขึ้นเดินขึ้นบนซ้ายนะ
กูดูอยู่เพื่อน ใช่ใช่ใช่
ขึ้นบนขวาไม่ได้นะเพื่อนบนขวาเราจะโดนยิงหลายทาง
ยิงกูยิงกู
มาดิ
จะโดนหินยิงอะเด็พี่
เลยบอลกูหาสวนให้อยู่เพื่อน
โอ้ มันหมวกหลุดหมวกหลุดหมวกหลุดตรงต้นไม้กูเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงมาดูให้ดูให้บอยก่อน
ต้นไม้กูเลยต้นไม้ที่ mark อะต้นไม้ที่ mark อะสีสีเขียวอะเห็นปะ
กูเห็นต้นไม้กูเห็นต้นไม้
อ่ามองอยู่เพื่อนมองอยู่มองอยู่มองอยู่ถ้ามันวิ่งถ้ามันวิ่ง
วงมานะเพื่อนวงแรงนะวงห้านะต้องวิ่งไปด้วยนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่ะมึงยิงมึงยิงมันดิยิงมันดิ
เจ็บตัวนึงเจ็บตัวนึง
ต้นไม้เดิมมันอยู่
ต้นไม้นี้ ต้นไม้ตีฟ้าตัวนึง
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ข้างบนวิ่งนะบ้านเห็ดวิ่งนะบ้านเห็ดวิ่งนะ
บับ ตือ
บ้านเห็ดวิ่งนะเห็ดวิ่งนะ ทางขวา
ไอ้เหี้ยวีเอ็นมันยิงกูไม่หยุดเลยกินที่เดิม คือโอ๊ย
โอเคสวย
วงแรงเพื่อนวงแรง
ขอขอยาหน่อยเดี๋ยวเข้าวงขอยาหน่อย ก้ามันยังมีนอกวงอยู่ก้า
ไปซ้าย
ซ้าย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 
ขอยาหน่อยขอยาหน่อยขอยาหน่อยใครใครมีนอกวงได้
เอายาอะไรเพื่อน
แป๊บติดงาน
ยาใหญ่ยาใหญ่กูไม่มีเลย มีป่ะมีป่ะ
ไอ้ก้าโดนอะไรอ่ะก้าไปช่วยก้า
ยาใหญ่ยาใหญ่ยาใหญ่
กูมีอันเดียว
ยาใหญ่ยาใหญ่
เปิดให้เปิดให้ก้า
แป๊บนึงพี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าต้นไม้พี่ต้นไม้ต้นไม้
กูมีอันเดียวกูให้ไปแล้ว
ปุยบูโซได้แล้ว ระเบิดให้ก้าระเบิดให้ระเบิดให้ยังไม่ตายระเบิดแล้ว
ตายยังวะ
ล้ม
ล้มหรือตาย
ตาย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  เฮ้ยเข่าซ้ายมีคนเข่าซ้ายกาแล็กซี่
ไอ้กีระวังซ้ายนะจำซ้ายได้ปะ
เฮ้ยซ้ายมีคน
ติ๊กสาม
กินดอกยาใหญ่ให้หน่อยกิน
แป๊บนึงโอ้โหกูอ่ะดับแล้ว
เออไปอ๋อแค่นั้นแหละผมไม่มีเลยไงยาใหญ่อะ
ซ้ายล่างเราสโมกมีคนนะแทนสีม่วงๆอ่ะ
เฮ้ยนะ
ซ้ายล่าง
โอเคสวยบอย
ตาย
ตรงสโมกม่วงๆมีตัวหนึ่งเออไม่รู้ไปไหน
โอเคซ้ายล่างซ้ายล่างนะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วหลังต้นไม้
แล้ว ต้นไหนวะ สวยก้า
ตรงม้าเขียวตัวหนึ่งตรงม้าเขียวตัวนึงอ๋อเออที่เดียวกันที่เดียวกัน
ใช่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 กูออกซ้ายมานะ ไอ้แทนกูขึ้นหินเพื่อน
มาดิมาดิ ขออนุญาต
เฮ้ยบนหินนี้ตัวหนึ่งติ๊กฟ้ากู หัวแตกหกสาม หัวติ๊กฟ้ากู
เฮ้ยขวามีพี่พี่พี่บอยตรงเนี้ย
อยู่ข้างในเหรอกล้าหรือยังไง
ใช่พี่ข้างในหลังคา เฮ้ยข้างใน
ไอ้แทนวงด้านซ้ายต้องวิ่งมาหามึงหมดเลยเพื่อน
ไม่เดี๋ยวกู
ไอ้แทนวิ่งขึ้นมาใกล้ๆมึง ตัวนี้ด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยมันเนียนอยู่เพื่อน
เอาไอ้เหี้ย เออกูนึกว่าแม่งโอ้เหี้ยกูนึกว่าแม่งผ่าน
เจ็บอีกตัวนึง
เหี้ยในปู
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปขึ้นไปมาเขียวสองตัว
เออ
ขวานู่นมีว่ะพี่บอย
แล้วก็หินนี่ตัวหนึ่ง
กูต้องวิ่งไปชิดว่ะ
ป่ามาเขียวมีนะ
ไอ้เหี้ยเขาเขาแม่งโคตรได้เปรียบเราอะ
มึงหันมาช่วยฝั่งกูได้ปะ
อยู่ตรงไหนพี่
ตรงศพแทน
คือมันไม่อยู่แล้วอะ มันไม่อยู่แล้วพี่มันขึ้นไปแล้ว
เหรอ
นี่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 
อ่ามันขึ้นไปแล้ว
อยู่ตรงมากู
ล้มตายไปตายสโมกซ้ายหน้ากู
น็อกน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
เออ
มาร์คเหลืองน็อกมาร์คเหลืองน็อกมาร์คเหลืองน็อก
สโมกสโมกอยู่เนินหน้ากู เนินนี้เนินนี้
เดินแล้วก็เดินเดินโอเคแล้วก็เดินม้าเขียวด้วยเห็นปะเดินม้าเขียวก็มี
เออเออ
ใช่ใช่ใช่ตรงเนี้ย ให้ผมตามนะ
พี่ปานเดินม้าเขียว
มันอยู่หลัง
กูดักหลังสโมกอยู่อ่ะกูยังไม่เห็นตัวมัน
ควันชมพูอ่ะ
เดินม้าเขียวเดินม้าเขียว
รอผมแป๊บนะพี่รอผมแป๊บนะผมขยับไปให้พี่มีแฟลชปะ
สโมกม่วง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 
พี่มีแฟลชปะพี่บอย
ไม่มีไม่มันวิ่งขึ้นซ้ายมันวิ่งเข้าสโมกชมพูมันวิ่งเข้าสโมกชมพู
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตัวซ้ายล้มเหลืออีกตัวหนึ่ง
สโมกชมพู
ตัวเดียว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 
เฮ้ยเฮียนี่
สว
โอเค
ยไนเซอร์ จักรู เหี้ยชุดโคตรเท่เลยวะ <laughs> กีนอวกาศอ่ะ
พี่ชนะได้ไงวะศาสตร์งง
ว้าพี่สวยงาม
เออเมื่อกี้ลืมรีกระสุน
ทำ
หมอ
ลืม
ต้องเรื่อง
หรือแฟนทีมไอ้เหี้ยมันเก่งขนาดนั้นเลยวะ
reload กระสุนครับ ภูมิสวัสดีครับเก็บระเบิด smoke เท่าไหร่ส่วนใหญ่ nade ก็ประมาณสองไฟหนึ่งแฟลชประมาณสองครับแล้วก็ smoke ประมาณสี่ บูโซนหนึ่งประมาณนี้ครับ สวัสดีค่ะพี่กรีนสวัสดีจ้าน้องสาว น้องอะไรนะอันนี้น้องขนมปะ หรืออะไรนะ เดี๋ยวนะ ที่ที่อยู่ในบ้านเขียวอะเราชื่ออะไรนะ พี่จำได้อยู่พิมพ์อยู่บ่อยๆ และช่วงท้ายนี้นะครับอยากขอบคุณชาว EZQ ทุกๆคนเลยนะครับที่กด support กันมาอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคน support มานะฮะ มันจะรังสรรค์เป็นคอนเทนต์ที่เพื่อนๆจะได้สนุกสนานกันตลอดปีอย่างแน่นอนและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ partner เราในปีนี้ Holysai และ Over Top Up ขอบคุณครับสำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้อยู่กันยาวๆครับผมขอบคุณครับ